ทุกคน ทุกคนทุกคนหนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel เดี๋ยวเราเห็นไหมจะมีร้านค้าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะทุกคนโอ้ทำมาหากินกันมีแต่ของอร่อยนะฮะนี่เราจะออกจาก hostel เห็นไหมฮะทุกคนเราจะไปไหนรู้ไหมฮะไปกินติ่มซำชุมพรที่สามย่านกันนะจะได้รู้ว่า <coughs> ออกจากหนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel เนี่ยไปหาของอร่อยอร่อยไม่ไกลเลยจริงๆร้านรวงค่ำคืนเมื่อคืนนี้แสงสีเต็มแน่นไปหมดเลยร้านน้ำ <coughs> น้ำเต้าหู้ ก็อยู่ตรงแยกหน้านี้เองอร่อยมากขอบอกเดี๋ยวเราเราเดินทางผ่านไปทางนี้เนาะไปทางลัดจ้ะเพื่อจะไปติ่มซำชุมพรจ้ะโคตรอร่อยเจ้านั้นดังมากต้นฉบับอยู่ที่ชุมพรแต่มาเปิดที่สามย่านเราไปดูซิว่าโอ้โหมันอลังการยังไงทุกคนเห็นไหมร้านนี้ก็เคยออกครัวคุณต๋อยร้านนั้นก็ข้าวมันไก่ร้านนู้นก็โจ๊กสามย่านเห็นไหมฮะโจ๊กสามย่านนั้นก็อลังการมากขอบอกเลยอร่อยมากแซ่บมากดังมากนะฮะอันนี้สาขา โอ้ยเสียงดังมากอีดอกทองนี่ก็จะเป็นโจ๊กสามย่านสาขาบรรทัดทอง ขอโทษนะฮะอีพวกนี้มันขับกันแบบไม่เกรงใจฟ้าดินเลยนะฮะ เสียงดังมากไม่รู้จักอะไรหูจะแตกตายมลพิษทางเสียงนะฮะทุกคน นี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดคาเฟ่อ่ะเดี๋ยวเราไปกันจ้ะทุกคน นี่ทุกคนใกล้ๆกับหนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel นี่เขาเคยไปออกครัวคุณต่อยใช่ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่หรืออะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้เลิศเลิศเลิศเดี๋ยววันหลังก็ต้องมาทานนะคุณโอเคเลยเดี๋ยวเราจะไปติ่มซำสามย่านติ่มซำชุมพรเขาบอกว่าดังอร่อยมากมาเปิดจากชุมพรอ่าและตรงนี้โจ๊กสามย่านเห็นไหมครับมันไก่โอเคโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปนะทุกคนที่สเตเดียมวันนะสเตเดียมวันไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านน้ำเต้าหู้ที่ชื่อดังอร่อยมาก เนี่ยฮะทุกคน โจ๊กสามย่านนะที่เราเคยมาทานอร่อยมากดังมากแล้วก็นี่คือหมูกระทะติดมันอันเนี้ย ติดมัน อันนี้เราว่าจะมาทานเพราะว่าเราเคยกินหมูกระทะติดมันที่แม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลกเลิศมากอันนี้หัวละสองร้อยสิบเก้าบาทเองนะฮะเห็นไหมจากหนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel เรากำลังไปเออติ่มซำ ชุมพร อันนี้ข้าวต้มปลาทุกคนเห็นไหมแต่เช้าเลยฮะของกินเยอะมากมาพักที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel เลิศเหมือนอยู่บ้านกันเองส่วนตัว เออไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะฮะเลิศมากไปพักที่ไหนเราต้องมีความเป็นส่วนตัวอากาศเย็นสบายเตียงนุ่มบริการดีงามฮะ นะฮะแล้วก็เด็กที่มาจากต่างจังหวัดคนที่มาทำงานเดินทางมาแถวย่านสามย่านเนี่ยแถวจุฬาเนี่ยสยามเนี่ยเขาจะนิยมมาพักหนึ่งร้อยหกสิบแปดอยู่นะเพราะเขาจะ search หาใน Google นะฮะเนี่ยฮะ เราก็จะเดินทางไป ไปเอ่อสามย่านไม่ไกลจากบรรทัดทองเลยทุกคน มันจะเป็นวงกลมทะลุกันหมดนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยแยกอีกแยกข้างหน้าก็จะเป็นร้านชื่อว่าน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้จ้ะ อร่อยมากน้ำเต้าหู้ปั่นน้ำเต้าหู้สารพัดแล้วมีปลาท่องโกเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จิ้มอ่ะเขาเรียกว่าอะไรสังขยา สังขยาอร่อยมากขอบอก นี่ฮะเราเลี้ยวเข้าไปซอยจุฬาสิบสองเพื่อจะไปสามย่านทุกคน จุฬาสิบสองถ้าไปสิบหกตรงนู้นน่ะก็จะเจอน้ำเต้าหู้ไง นะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวเลี้ยวเข้าจุฬาสิบสองนะฮะ เพื่อจะไปสามย่าน หรือไม่อย่างนั้นเราก็ขับตรงไปก็ได้ทุกคน ไม่ไปจอยจุฬาสิบสองแล้วเปลี่ยนใจ ไปนู้นตรงไปดีกว่ามันจะใกล้สามย่านกว่าถ้าไปตรงนี้นะฮะเราขับตรงไปเรื่อยๆทุกคน เนี่ยกลางคืนจะแสงสีมากๆเป็นผีเสื้อราตรีฮะก็จะมีของกินเปิดระยิบระยับระยิบระยับอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นร้านฝันที่เป็นจริงเห็นไหมฮะชื่อร้านเก๋ อันนี้ก็ขนมจีนยกซดนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรืออัศวินนะฮะ เย็นตาโฟเย็นตาโฟพริกสดข้าวมันไก่เจ๊โบเห็นไหมที่จะเป็นถนนบรรทัดทองซึ่งจะมี hostel อยู่ที่เดียวนะพูดถึงแล้วอะนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแปดที่แบบโด่งดัง บริการเลิศอันนี้สวนหลวงสแควร์ไปทางนี้ได้นะฮะทุกคนเนี่ยแยกเนี่ย สวนหลวงสแควร์ เดี๋ยวเราเข้าทางสวนหลวงสแควร์ดีกว่าไหมอ่ะเราเข้านี้นะตรงในซอยนี้เลยเนาะ อ้าวเราข้ามฝั่งมาแล้วจ้ะ มาที่สวนหลวงสแควร์เขาทะลุกันหมดทุกคนไม่ต้องตกใจฮะจะปั่นตรงไปเจอน้ำเต้าหู้แล้วเลี้ยวซ้ายก็ได้มันจะเป็นโอ้แต่วันนี้ไม่ต้องพูดถึงถนนบรรทัดทองนะเป็นแหล่งการกินกินอยู่คือจริงๆฮะทุกคนนี่ฮะ นี่ก็ย่านเขาเรียกว่า โอ้โหดูสิทุกคน นี่สวนหลวงสแควร์สวนหลวงสแควร์สเตเดียมวันก็อยู่ละแวกเดียวกันแหละไม่ใกล้เดินทะลุติดกันบรรทัดทองแล้วก็สนามศุภไม่ต้องตกใจนะฮะว่าจะหลงทางเข้ามาก็จะ หลงละเมอไปกับของอร่อยอร่อยเห็นไหมไม่ไกลจากหนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel จ้ะทุกคน โรงแรมน่ารักมากนอนสบายมากแต่เสียดายไงเนี่ยสวนหลวงสแควร์เข้าทางนี้ได้แต่เราอะนอนคนเดียวไงฮะ จะให้เพื่อนมาช่วยนอนเป็นเพื่อนด้วยก็เขาก็ไม่สะดวกประมาณอย่างนี้ฮะนะครับทุกคนเราต้องทำเสียงสูงเสียงต่ำคนจะได้ดูยอดวิวเราเยอะๆนะฮะทุกคนนี่ เช้าๆก็ตักบุตรตักบาตรนะฮะ โอ้ยดูสิทุกคนนี่ฮะ ด้านสามย่านนะคะก็จะเป็นข้าวราดแกงหนึ่งอย่างยี่สิบบาทส้มตำไก่ย่าง นี่ฮะทุกคน เนี่ยฮะ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยขับหลงหลงมาเนี่ยฮะจุลงจุฬาสวนหลวงสแควร์ เดี๋ยวก็ถึงแล้วฮะ ก็จะถึงตลาดสามย่านเพราะว่าสามย่านนั้นก็มีตลาดใช่ไหมฮะสาธิตจุฬาแถวนั้น ก็เราลวดหมูก็มีเห็นไหมข้าวผัดปูเปิดแต่เช้ากันเลย ทำมาหากินนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานแถลงข่าวด้วยนะฮะ จะไปรีวิวแถวรางน้ำช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเราก็ไปอ๋อไปไปหมาล่าแบบแบบซูชิอ่ะหมาล่ารถไฟเขาเรียกหมาล่าที่ที่แบบโอ้คิวยาวแน่นนะฮะ คิวยาวแน่น เนี่ยดูตลาด สามย่านขับก็ไม่หลงฮะ นี่ก็ขับวนๆอยู่นะฮะทุกคน นี่เจ๊โสยข้าวหมูแดงเลิศรสนะฮะ นี่เห็นไหมฮะขับขับมั่วๆก็ ทะลุกันหมด นะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศ ของกินแต่เช้า อุดมสมบูรณ์เอ๊ะไปทางไหนตกลงอันนี้เกาเหลาสามหมู นะฮะ เกาเหลาสามหมู นี่ฮะ เกาเหลาสามหมูทุกคน เกาเหลาสามหมู นี่จ้าทุกคนเรามาโผล่ที่ เลยตลาดสามย่านมานิดหนึ่งนะฮะก็จะเห็นย่านที่ อ๋อแต่เตรียมชุมพรดังมากย่านนี้มาเปิดที่ชุมเออมาเปิดที่กรุงเทพสามย่านจุฬาเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เลิศมากเนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยถึงแล้วฮะทุกคน ใกล้ๆกับโจ๊กสามย่านนะฮะอันนี้ต้องพูดนะฮะ บอกได้เลยนะร้านไหน เนี่ยบางทีเรานั่งนั่งรถผ่านขับรถผ่านเราก็จะเห็นร้านที่เคยบริการให้เราไม่ประทับใจเราก็จะไม่พูดถึงนะฮะ ชื่อไหนที่เราพูดถึงนะฮะแสดงว่าโอเค เอามาลงในช่องยิ่งโอเคนะฮะเนี่ยฮะ ติ่มซำหอเจี๊ยะชุมพรอยู่ด้านเนี้ยฮะเนี่ยฮะตึกเหลืองๆแดงๆคาดอยู่เนี่ยนะฮะทุกคน นะฮะ เลิศมากเห็นไหมฮะ ทำเลทอง เนี่ยครับจากหนึ่งร้อยหกสิบแปด hostel มาติ่มซำหอเจี๊ยะประมาณสองนาทีอุ้ยดูสิทุกคนดังมากจากชุมพรนะฮะไม่ดีจริงไม่มาเปิดอย่างกรุงเทพนะฮะทุกคน นะฮะเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือ สามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหมฮะไม่ไกลเลยสามย่านมิตรทาวน์จากติ่มซำหอเจี๊ยะไม่ไกลจากมาบุญครองนะฮะเลี้ยวขวาไปนี่ฮะไปหัวลำโพงนึกออกไหมไชน่าทาวน์ นึกออกไหมฮะเลี้ยวซ้ายก็ไปสีลมได้เนี่ยฮะเราถึงแล้วทุกคนดูหน้าตาสิทุกคน ติ่มซงติ่มซำซีฟู้ดติ่มตำทอดติ่มตำนึ่งมีหมดเลยทุกคนเนี่ยฮะ อุ้ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวต้องโพสต์ก่อนแล้วเดี๋ยวเมมเต็มอีกทุกคนดูสิ อย่างนี้กันเลยอะทุกคน อ่ะเยื้องๆกับขนมจีนภูเก็ตว้าย อันนี้หอติ่มติ่มซำหอเจี๊ยะชุมพร มาเปิดเยื้องๆกับขนมจีนภูเก็ตทุกคน อันนี้ไม่ไกลนี่อยู่ในสยามไม่ใช่สิสามย่านทุกคน จุฬาจุฬาจุฬาซอยหกทุกคน จุฬาซอยหกตรงนี้โจ๊กสามย่านจำง่ายๆนะ อยู่ใกล้กับโจ๊กสามย่านเลย ติ่มซำหอเจี๊ยะเลิศมากดังมากนะฮะ แล้วก็ดีที่สุดเขาเรียกว่าติ่มซำที่ดีที่สุดนะฮะนี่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 ทุกคนมานะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเนาะไม่ไหวแล้วทุกคนน่าทานมากๆเลย เลิศมากจ้ะ